ส่งงานกันแล้วนะครับสำหรับ Toyota Vigo ห้าสิบ ใบเทาฮะ เดี๋ยวจะพาชมนะครับว่าใน System มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ Head Unit เดิมฮะ เชื่อมต่อบลูทูธหลัง pre ฮะ pre เจ็ด band และ pre ไมค์คาราโอเกะ Power Amp สี่ตัวในระบบฮะ ตัวนี้ทำหน้าที่ขับ แปด นิ้วประตูซ้ายขวา พร้อม tweeter ทั้งหมด แปด ดอกฮะ ตัวนี้ขับ หก นิ้วประตูซ้ายขวา แปด ดอกเช่นกันนะครับ รวม tweeter ฮะ แผงประตูเต็มนะครับ แผงประตู แปด แปด หก หก สี่ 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 นะฮะ แปด ดอก หุ้มหนังสีแดงดำ ไฟ step ทุกจุดนะครับ วงใหญ่ชมพูวงเล็กไอบูนะครับ มีทั้งเฟดปลั๊กนะครับ และหน้าซาลาเปานะครับ แผงหลัง แปด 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 สี่ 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 ขับด้วย Power Amp อีกหนึ่งตัวนะฮะ สี่ Channel สำรองไฟด้วย คา เอ็กซ์ พร้อมกับ Power Amp ตัวใหญ่ แปด แปด โม ทำหน้าที่ขับ sub สิบสอง นิ้ว สองร้อยยี่สิบ แม่เหล็ก สอง ก้อนนะครับ เป็นโครงชุบเงาในตู้ อาร์ จี บี ฮะ ไฟ step เช่นกันฮะ เดี๋ยวจะพามาชมงานเข้าสายด้านหน้ากันหน่อยนะครับ คีบ switching เล่นอยู่นะฮะ นี่งานแถมนะ แถมกล่อง balance ไฟและกาววายสายถักนะครับ กระบอกฟิวส์ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม และตัวที่สี่นะฮะ แถมนี่ฮะ กล่อง fuse box ให้ด้วยนะฮะ ปิดเปิดตามฝากระโปรงฮะ ปิดไฟ เปิดไฟครับ เก็บงานด้วยกระดูกงูนะครับ นี่ฮะ ท่อหดเก็บงานอีกหนึ่งจุดนะครับ พร้อมกับ cable tie รัดแยกชัดเจนแบบนี้ฮะ โอเคครับ มาดูด้านหน้าอีกทีฮะ ส่งงานกันแล้วนะครับ ชุดนี้ ห้าสิบ ใบเทาฮะ ไฟ step สิบสอง นิ้ว สองร้อยยี่สิบ Power Amp ในระบบ สี่ ตัวนะฮะ ใครสนใจงานสไตล์นี้นะครับ inbox มาสอบถามนะได้นะครับ หรือ walk in หน้าร้านมาคุยรายละเอียดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบ pre ไมค์ฮะ ตัวนี้มี pre ไมค์สองตัวนะครับ ภายใต้แบรนด์ เอ็ม แม็กซ์ นะครับ นี่ฮะ ปีใหม่ตัวนี้เดินไกลได้เลยนะฮะยี่สิบเมตรเอาอยู่ฮะ ทดสอบปีใหม่นะครับทดสอบปีใหม่ ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ ฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลทดสอบ ฮัลโหลฮัลโหล test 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 โอเคนะครับ ฮัลโหล test ฮัลโหลทดสอบ ทดสอบตัวที่หนึ่ง โอเคนะครับเดี๋ยวทดสอบตัวที่สอง ฮัลโหลทดสอบทดสอบตัวที่สองฮะขอบคุณ เอฟ ซี ชาติการนะครับเดินทางไกลได้ของดีแน่นอนฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวส่งงานกันไปก่อนนะครับชุดนี้ เจอกันชุดใหม่นะครับเจอกันชุดใหม่ โอเคนะครับ Toyota Vigo ห้าสิบใบเทาแผงประตูเต็มฮะ ลาไปก่อนสวัสดีครับ